สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นวันพืชไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศพื้นค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนใต้นะคะกำลังแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ค่ะ ต่อไปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวลิค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะตรวจพบเมฆบางส่วนค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์ชุมพรค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางในบริเวณของทะเลอ่าวไทยรอบๆของอำเภอเกาะพะงันและอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์สถิงผะค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางในบริเวณของ ชายฝั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบสี่จุดสาม องศาเซลเซียสค่ะ ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะ ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าและว่าจนถึงเจ็ดโมงเช้าของวันนี้ โดยบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะตรวจพบปริมาณฝนสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ ที่ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งออกนะคะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะ ไปดูไล่จังหวัดกันนะคะ เพชรบุรีค่ะ จะมีฝนน้อยกว่าร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ และจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรค่ะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานีนะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ และจังหวัดยะลา นราธิวาสนะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะ จะเจอคลื่นลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ต่อไปเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะ จะเจอคลื่นลมตะวันออกค่ะ ที่มีความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ และตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบสาม ค่ะ จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณภาคใต้ฝั่งออกตอนล่างนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะและตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองจนถึงยี่สิบสามค่ะจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกด้วยนะคะและพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ